เคยมีคนคนหนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ครับว่า ตำรวจคือประชาชนและประชาชนคือตำรวจ แล้วอะไรคือ สิ่งที่ทำให้เรานึกถึงคำคำนั้น เรามาหาคำตอบกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับ ผมนักเรียนนายสิบตำรวจเชษฎากรช่วยกลางนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในหัวข้อที่มีชื่อว่า ตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ ซึ่งตำรวจหัวใจประชาชนคืออะไรครับ เราจะมาหาคำตอบกัน ตำรวจหัวใจประชาชนคืออะไร ก็คือแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของตำรวจ นั่นเองครับที่จะเน้นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเพื่อลดปัญหาอาชญากรรม ปัญหาความไม่เป็นระบบระเบียบของประชาชนในชุมชน โดยใช้เทคนิคการแก้ด้วย การให้ความร่วมมือระหว่างประชาชนและตัวของตำรวจเองครับ และที่มาของตำรวจหัวใจประชาชนที่ว่านั้นคืออะไร เรามาดูกันเลย นะครับ นี่คือ เจ้าของแนวคิดครับผมซึ่งก็คือ เซอร์โรเบิร์ต เพิร์ล ครับในปี 2372 นะครับเซอร์โรเบิร์ต เพิร์ลครับซึ่งเป็น ผู้ก่อตั้งตำรวจมหานครลอนดอน ซึ่งในขณะนั้นเขาคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับผมเป็นคนที่เริ่มแนวคิดนี้ โดยแนวคิดนี้ ถูกตั้งขึ้นมาครับผมโดยปรับปรุงมาจากแนวคิดเดิมของตำรวจครับผมที่มุ่งในแค่ป้องกันและแก้ไขเหตุร้ายและสืบสวนจับกุมเพียงเท่านั้น ซึ่ง แนวคิดนี้เป็นแนวคิดที่แก้ปัญหาด้วยปลายเหตุ นะครับ ซึ่งการแก้ปัญหาด้วยปลายเหตุนี้ แม้ว่าปัญหานี้จะจบไปแล้ว แต่ปัญหาใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ และปัญหาเดิมที่เราแก้ไปแล้วดีไม่ดีนะครับ มันอาจจะ เกิดขึ้นซ้ำอีกก็ได้ นั่นเอง ต่อไปครับหลักการ สำคัญของตำรวจหัวใจประชาชนคืออะไร หลักการสำคัญครับผมมันจะมี2ข้อใหญ่ๆ คือ ตำรวจนั้นเป็นหุ้นส่วนกับประชาชนคือ ตำรวจและประชาชนครับผม ครับ มีความใกล้ชิดติดแน่นแฟ้นมากขึ้น และจะสามารถมุ่งเน้นสามารถเกาะติดพื้นที่ในชุมชนนั้นได้อย่างทั่วถึง นั่นเองครับ อีก ข้อหนึ่งครับผมคือ ตำรวจครับผมจะนำประชาชนและหน่วยงานอื่นๆครับผมเข้าแก้ปัญหาอาชญากรรมโดยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเพื่อการแก้ปัญหาที่ตรงจุด นั่นเองครับ ซึ่ง การจะรู้ว่าตำรวจนั้นทำงานสำเร็จหรือไม่ผมจะมีทั้งหมด 5 ระดับครับผม ซึ่งระดับแรกคือระดับที่ ต่ำที่สุด ซึ่งไม่ควรจะมีเลยครับผม ซึ่งก็คือตำรวจจะสนใจประชาชนเพียงแค่ว่าประชาชนเข้ามาแจ้งความ ซึ่งระดับนี้คือไม่โอเคอย่างยิ่ง ระดับที่2ครับคือ ตำรวจครับผมจะเป็นคนแนะนำในการป้องกันอาชญากรรมแก่ประชาชน แต่ยังไม่ได้ทำอะไร ซึ่งถือว่าโอเคขึ้นมาหน่อย แต่ยังไม่ดีเท่า ระดับที่จะสูงขึ้นกว่านี้นะครับ ระดับที่3ครับคือประชาชนแจ้งข่าวสารให้แก่ตำรวจเสมอครับผม ซึ่งระดับนี้จะดีกว่าระดับ2และ1ครับ ระดับต่อมาตำรวจนำประชาชนร่วมคิดร่วมทำแก้ปัญหา ซึ่งระดับนี้ จะถือว่าเป็นระดับที่เริ่มโอเคขึ้นมาแล้วครับผม แต่ระดับที่5นั่นคือประชาชนครับผม สามารถแก้ปัญหาและป้องกันอาชญากรรมได้ด้วยตนเองครับผม โดยตำรวจนั้นจะเป็นคนสนับสนุนและเป็นแกนนำในการแก้ปัญหาด้วย ซึ่งระดับที่5นี้ถ้าทำได้ถือว่าสุดยอด นะครับ การที่จะ เป็นตำรวจหัวใจประชาชนครับผม อย่างแรกคุณต้องมีความจริงใจก่อน คุณต้องจริงใจกับเพื่อนร่วมงาน จริงใจกับประชาชนก่อน นั่นเองครับ ต่อมาคุณต้องมีความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์นี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ไม่แพ้ไปจากข้ออื่นๆที่จะกล่าวต่อไป ข้อ3ครับ ความรู้ความสามารถถือว่าสำคัญในระดับหนึ่งเลย นะครับ ถ้าเรามีความรู้มีความสามารถ อย่างเดียวไม่ได้ครับ ไม่ได้ ต้องมีอย่างที่4อย่างที่4นี่ ถือว่าต้องใช้คู่กับอย่างที่3ซึ่งก็คือไหวพริบครับ คนเราจะทำดีหรือไม่ดีนั้นอยู่ที่ไหวพริบครับ แต่ไหวพริบดีกับความสามารถดีอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องมีความซื่อสัตย์และจริงใจ ต่อไปเป็นคุณสมบัติเฉพาะของตำรวจหัวใจประชาชน นะครับ จะมีทั้งหมด3ข้อ ก็คือคุณต้องให้เกียรติกับประชาชนก่อนครับ ถ้าเกิดคุณไม่ให้เกียรติกับประชาชน ประชาชนก็ไม่ให้เกียรติคุณเช่นกัน นะครับ อย่างที่2ครับผม ให้เกียรติแต่ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีก็เท่านั้นครับ ฉะนั้นเราต้องมีมนุษยสัมพันธ์ อย่างสุดท้ายครับคือวาทศิลป์ วาทศิลป์นั้นมีทั้งหมด4ข้อย่อย คือคุณต้องพูดอย่าง ถูกกาลเทศะ มีความอ่อนหวาน พูดด้วยความจริง พูดในสิ่งที่มีความเมตตา และอย่างสุดท้ายและพิเศษสุด นั่นเองครับนั่นคือเมตตาจิต ซึ่งแนวคิดการทำงานของโจโฉนี่สามารถปรับใช้ได้กับตำรวจหัวใจประชาชนครับคือ คุณต้องมีความเด็ดขาดที่จะทำอะไรเพื่อให้ชุมชนนั้น มีความสงบ ครับแล้วก็ เวลาทำอะไรก็ต้องทำให้สุด มีระเบียบแบบแผนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ครับซึ่งแนวคิดนี้แนวคิดของโจโฉถือว่าสอดคล้องกับตำรวจชุมชนนะครับ ซึ่งตัวอย่างหนึ่งครับผมที่ถือว่า ถือเป็นว่าควรเป็นแบบอย่างอย่างยิ่งเลยครับผมซึ่งก็คือตำรวจภูธรครับผมสพบางปูครับผมจังหวัดสมุทรปราการครับผม ได้จัดโครงการตำรวจชุมชนยั่งยืน โดยการแก้ปัญหายาเสพติดแบบ ครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาตินั่นเองครับ สุดท้ายนี้เรามา พบกับคำคมคำหนึ่งครับผมจาก หลวงปู่จันทร์ศรี จันทตีโปนั่นเองครับ คนเราทำคนงานคนเดียวไม่ได้แต่ละคนมีดีคนละอย่างควรขันหน้าเข้าหากัน ทำงานด้วยกันต้องเอาศูนย์รวมเป็นหลักไม่ใช่เอาตัวเองเป็นใหญ่ครับ สุดท้ายนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ